คราวนี้คราวนี้มาพูดถึงงานก่อนเดี๋ยวเราค่อยเรียนต่อนะงาน งานก็คืออันนี้ครับนักเรียนเดี๋ยวนักเรียนเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาเดี๋ยวครูจะส่งให้นะ สมมติครูเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาอันหนึ่ง เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวครูจะส่งงานให้การหาค่าความจริงของประพจน์อ่าเราก็ แปะลงไป กด enter อันหนึ่งอ่า มันก็จะขึ้นมาอ่ามันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งครูสอนไปแล้วมีวิดีโอในการสอนเรื่องนี้อยู่ไปดูได้ กำหนดให้ P Q R S เนี่ยและ T เนี่ยเป็นประพจน์อ่าเป็นประพจน์เนี่ยนะเขาบอกเป็นประพจน์นะที่มีค่าความจริงเนี่ยดูนะที่มีค่าความจริง ที่มีค่าความจริงเป็นจริงเป็นเท็จเป็นจริงดูดูเมาส์นะอ่าใครมองไม่เห็นซูมให้ อ่า เป็นจริงเป็นเท็จเป็นจริงเป็นเท็จและเท็จตามลำดับหมายความว่า P เนี่ยเป็นจริง P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นจริง S เป็นเท็จ T เป็นเท็จต่อมา มันบอกว่าจงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ โอเคนะงานชิ้นแรกนะมันบอกว่าให้หาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ P เป็นจริงอ่า P เราโยงก่อนเป็นจริงนักเรียนใส่จริงตัวใหญ่ใส่จริงตัวใหญ่ ใส่จริงตัวใหญ่นะ ต่อมา Q Q เป็นอะไรเนี่ยตามลำดับ Q เป็นเท็จอ่านักเรียนก็ใส่เท็จอ่าพิมพ์ F เข้าไปโอเคไหมเนี่ย ส่วน R R เป็นอะไรเนี่ย R เป็นจริงอ่า R เป็นจริงเราใส่ใส่จริงเข้าไปต่อมาหลักการทำนักเรียนดูโยงเส้นดูโยงเส้น หรือเนี่ยไอ้ที่เครื่องหมายหงายเนี่ยหรือเนี่ยนะที่ดูเมาส์ครูนะไอ้หรือตัวเนี้ยนะครูครูบอกให้จำว่าอะไรนะจริงชนะใช่ไหมจริงชนะหรือจริงชนะมีจริงตัวหนึ่งก็ชนะเลยอันนี้ก็ตอบจริงไปเลยโอเคไหมเนี่ย ต่อมาดูโยงเส้นต่อโยงเส้นนี้ ตรงเนี้ยมันเชื่อมด้วยและนักเรียนมันเชื่อมด้วยและดูนะ และ และเนี่ยเท็จชนะและเท็จชนะแต่คนเนี้ยมันเป็นจริงทั้งสองตัวมันเป็นจริงทั้งสองตัวมันไม่มีเท็จให้ชนะเราก็เลยตอบข้อนี้เป็นอะไร เป็นจริงใส่จริงเข้าไปอันนี้เก็ตไหมเนี่ยอันนี้คือเข้าใจหลักการทำไหม ใบงานอันแรกโอเคป่ะ เนี่ยใส่ค่าลงไปแล้วก็หาค่าความจริงให้ครูหน่อย โอเคป่ะเนี่ยใส่อย่างนี้เลยโอเคไหม อันนี้อันไงอันนี้งานแรกนะต่อมางานที่สองคืออันไหนคือเรื่องสมมูลนักเรียน คือเรื่องสมมูล อ่านักเรียนก็ copy ลิงก์เข้าไปวางปั๊บอ่า copy ลิงก์เข้าไปวางปั๊บ นักเรียนก็ดูก่อน จงเลือกรูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันดูนะ P และ Q มันสมมูลกับอะไรอ่ากดเข้าไป มันมี P และ P อ่า Q และ P กับ Q หรือ P เขาบอกว่ามันสมมูลกับอะไรล่ะเขาบอกว่าสมบัติของการสลับที่ของและเนี่ยมันสามารถที่จะสลับที่กันได้เพราะงั้นเราจะเลือกอันบนหรือข้างล่างก็ต้องเลือกอันบนใช่ป่ะต้องเลือกอันที่มันเป็นและใช่ไหมเออเพราะว่าไม่มีทางที่และเป็นหรือได้เราต้องสลับที่อันนี้อ่า P และ Q Q และ P อ่ะโอเคสมมูลกันอันนี้ทันไหมดูข้อที่สองข้อที่สอง P หรือ Q ก็ต้อง Q หรือ P เออเนี่ยเลือกเลือกคำตอบอย่างนี้อันนี้เก็ตไหมเรื่องสมมูลอันนี้เราสามารถที่จะไปดูในแบบฝึกหัดได้ครูเก็บคะแนนนะอันนี้นะสมมูลต่อมาเรื่องสมมูลไปแล้ว ต่อมาเรื่องสัจจนิรันดร์อ่าสัจจนิรันดร์ อ่าสัจจนิรันดร์เข้ามาพิมพ์ลงไปสัจจนิรันดร์ สัจจนิรันดร์ปึ๊บอ่า เขาบอกว่าดูที่ว่าพจน์ต่อไปเนี้ยเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่อ่าดูดูที่ว่าพจน์ต่อไปเนี้ยเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่เออ ครูซูมก่อนซูมทำอันนี้ให้เห็นเลยนะเห็นจะๆเลยนะอ่า คราวนี้เราบอกว่าเราใช้วิธีการเอ่อยัดข้อหาให้มัน ครูบอกว่าทั้งก้อนเนี้ยทั้งก้อนเนี้ย มีค่าความจริงเป็นเท็จอ่าอันแรกเนี่ยเราจะใส่เท็จตลอดพอโยงต่อมาเนี่ยตัวแรกเนี่ยจะใส่จริงตัวหลังจะใส่เท็จอันนี้เก็ตไหมโอเคป่ะต่อมาสิ่งที่เรารู้ลองดูนะสิ่งที่เรารู้เราบอกว่า P เนี่ยเป็นเท็จและ P เนี่ยเราดูนะเราดูตรงนี้นะ P ตรงนี้เป็นเท็จนะโอเคป่ะ P ตรงนี้เป็นเท็จนักเรียนก็ใส่ตรงนี้เป็นใครเป็นเท็จเพราะว่าตรงนี้ก็เป็น P เหมือนกันโยงลงมาเห็นป่ะเป็น P เหมือนกันโอเคป่ะโยงลงมาเป็นเท็จเหมือนกันต่อมาตรงนี้มันเชื่อมด้วยถ้าแล้ว เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ถ้าแล้วตรงนี้เป็นจริงข้างหลังเป็นเท็จอ่ะแปลว่าตรงเนี้ยมันบังคับให้เป็นใครด้วยเป็นเท็จด้วยครูครับทำไมมันบังคับให้เป็นเท็จด้วยถ้าแล้วก็บอกเขาบอกว่าถ้าตัวแรกเป็นจริงตัวหลังเป็นเท็จตรงเนี้ยมันจะได้เท็จ แต่บางทีแต่ตอนเนี้ยมันบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นจริงโอเคป่ะตอนเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็นจริงมันเลยบังคับไอ้ตรงเนี้ยให้มันเป็นเท็จด้วยเก็ตไหมเนี่ย อันนี้เราต้องไปดูสูตรของถ้าแล้วนะโอเคนะต่อมา P แล้ว Q เนี่ยแล้วตรงเนี้ยมันเป็นเท็จแปลว่าตัวแรกต้องเป็นใคร เป็นจริงตัวแรกต้องเป็นจริงตัวหลังต้องเป็นใครเป็นเท็จถูกไหมอ่ะ โอเคป่ะโอเคนะต่อมาเราดูก่อนณเวลาเดียวกันน่ะค่าความจริงมันได้มีมีได้อย่างละแค่ตัวหนึ่งโอเคป่ะณณเวลาเดียวกันเนี่ยค่าความจริงมีได้อย่างละตัวอย่างละตัวหมายความว่า P เนี่ยมันบอกว่าเป็นเท็จเนี่ย P มันเป็นเท็จเนี่ยดูดูดูเมาส์ครูนะ P มันบอกเป็นเท็จ P เป็นเท็จแต่อยู่อยู่ไอ้ตัวแรกเนี่ยมันบอกว่า P เป็นจริงแปลว่ามันเกิดข้ออะไร เกิดข้อขัดแย้งนักเรียนก็ไปบอกว่าพบข้อขัดแย้งค่ะเพราะว่า P เนี่ยมันเป็นจริงและเท็จมันต้องเป็นได้แค่อย่างเดียวเก็ตไหมเนี่ยมันต้องเป็นได้แค่อย่างเดียวโอเคป่ะพบข้อขัดแย้งแล้วพิมพ์ลงไป ต่อมาพอเราพบข้อขัดแย้งหมายความว่าไงหมายความว่าเรายัดข้อหาให้มันว่าเฮ้ยมึงเป็นเท็จนะแต่มันบอกว่าผมไม่ได้เป็นเท็จ คำว่าผมไม่ได้เป็นเท็จหมายความว่าไงหมายความว่าผมเป็นจริงคำว่าผมเป็นจริงหมายความว่าไง คำว่าจริงก็คือสัจจะเออก็คือเป็นสัจจะนิรันดร์นักเรียนก็เลือกว่าเป็นสัจจะนิรันดร์เข้าใจไหม understand ไหมอ่าลองดูอีกสักข้อหนึ่งดูอีกสักข้อหนึ่ง ข้อนี้ข้อนี้อ่า เออ ลองดูอีกสักข้อหนึ่ง อันนี้ครับ เราก็ต้องอ้างก่อน อ่า มันบอกว่าเป็นสัจจานิรันดร์ไหมเรา เราบอกว่ายัดข้อหามันก่อน บอกว่าเฮ้ยมึงเป็นเท็จอ่าถ้าแล้วถ้าแล้ว พอยัดข้อหาให้มันเป็นเท็จแล้วตัวหน้าต้องเป็นจริง มันตาม step เลย ตัวหลังต้องเป็นใคร เป็นเท็จ แต่คราวเนี้ยไอ้นิเศษเนี่ยเป็นเท็จแปลว่า Q เฉยๆต้องเป็นใคร เป็นจริง ทันไหมเนี่ย ทุกคน understand ไหมอ่ะต่อมา ต่อมา ดูนะ นึกภาพนะ ไอ้ก้อนเนี้ยทั้งก้อนเนี่ยเป็นจริง ก้อนเนี้ยทั้งก้อนเป็นจริงนะ แต่มันมีนิเศษอยู่ แปลว่าครูหาอยากอยากหาแค่ก้อนนี้ ก็เลยต้องเป็นใคร เป็นเท็จขึ้นมา พอเป็นเท็จ ตัวแรกต้องเป็นใคร ตัวแรกต้องเป็นจริง ตัวหลังต้องเป็นใคร เป็นเท็จ อ่า แล้วเราก็ไปแหกตาดู ไปแหกตาดูว่ามีข้อขัดแย้งไหมอ๋อ อ๋อ P เป็นจริงเว้ย P ตรงนี้เป็นจริง ดูเมาส์นะ P ตรงนี้เป็นจริง P ตรงนี้เป็นใคร P ตรงนี้เป็นเท็จ แต่ P ตรงเนี้ยไอ้ไม่ Q ตรงเนี้ยเป็นเท็จ แต่ Q ตรงเนี้ยเป็นจริง นักเรียนดูนะ แปลว่าเกิดข้อขัดแย้งอย่างเงี้ย แล้วผู้บอกว่าเกิดข้อขัดแย้ง เกิดข้อขัดแย้ง แล้วก็ตอบว่าเป็นอะไร เป็นสัจจานิรันดร์ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ โอเคไหมเออนี่เรื่องสัจจานิรันดร์นะ ต่อมาเรื่องสุดท้าย อันนี้จะทำเนี่ย เดี๋ยวเราจะเรียนวันนี้ อันเรื่องนี้นะ เดี๋ยวเราจะเรียนวันนี้ เดี๋ยวเราจะเรียนวันนี้ อ่ะ เราก็วางลงไป วางลงไป ปึ๊บ เรื่องนี้เราจะเรียนวันนี้นะ ค่าความจริงของประโยคเปิด อ่า หลักการง่ายๆนะ หลักการง่ายๆนะ อยากรู้ว่า อันนี้คือ for all เราอ่านว่า for all เดี๋ยวเราจะเรียนวันนี้ for all อันนี้อ่านว่า for some for all คือทุกตัว อ่า ข้อที่หนึ่งเนี่ย เราจะอ่านว่าทุกตัว มันบอกว่าทุกตัวของ x เนี่ย x กำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เสมอจริงไหม ให้นักเรียนเอาเอาตัวอ่าสมาชิกในเน้นในเนี้ยมาไปแทน เอาลบหนึ่งกำลังสองก็เป็นใคร เป็นหนึ่ง มันมากกว่าศูนย์ไหม มากกว่าจริงถูกปะเอาศูนย์กำลังสองได้อะไร เป็นศูนย์ มันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ไหม ก็จริง หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ไหม ก็จริง ถ้ามันจริงทุกตัวเนี่ย for all x เนี่ยหมายความว่าต้องจริงทุกตัว เอาสมาชิกเนี่ยไปแทนแล้วจริงทุกตัวเนี่ย เราจะตอบจริงเลย โอเคปะต่อมา for some x for some คือบางตัว อันนี้อ่านว่า for some คือบางตัว บางตัวก็คือ มันบอกว่าเอกภพสัมพัทธ์คือจำนวนนับ รู้จักจำนวนนับเนอะนับก็คือตั้งแต่หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆ บางตัวเป็นจริง เราตอบจริงเลย ดูนะจำนวนนับเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งครูเอาเลขหนึ่งไปแทนหนึ่งมันน้อยกว่าหรือเท่าเท่ากับหนึ่งไหมหนึ่งมันน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งไหมมันน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งจริงเนาะโอเคเนาะก็เลยต้องตอบจริงเลย บางตัวจริงตอบจริงเลย อันนี้นะ for some เนี่ยนะแต่ถ้า for all เนี่ยต้องเช็คทุกตัว get ไหมอ่ะ เดี๋ยวอันอันนี้เดี๋ยวเราเรียนกันวันนี้ อันนี้บอกงานก่อนเอออ่ะใครที่เข้ามาใหม่งานแรกก็คือการหาค่าความจริง อ่ะการหาค่าความจริงนักเรียนต้องพิมพ์ตัวใหญ่นะเออพิมพ์ตัวใหญ่นะ P Q R S T เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริงเท็จจริงเท็จเท็จตามลำดับนักเรียนก็ใส่ไปอ่ะใส่เป็นอะไรเป็นจริงเป็นเท็จเข้าไปเออแล้วก็หาออกมาหรือจริงชนะอ่ะตอบจริงโอเคป่ะ
เออเชื่ออันนี้คือให้ทำอะไรคือให้คือ
อ๋อเป็นเป็นคะแนนเออเป็นคะแนนคือครูเข้าใจว่าชีตครูอ่ะมันเยอะ
หมายถึงว่าทำในไหนเนี่ยเหรอ
ทำอ่าเดี๋ยวครูจะส่งส่งไอ้นี่ให้ทำในมือถือได้เลย เป็น ไลน์ worksheet โอเคป่ะ ทำในมือถือได้เลยเนี่ยนักเรียนพิมพ์อย่างนี้เลยเนี่ยอย่างนี้เลยโอเคนะ แล้วก็มีเรื่องสมมูลสมมูลอย่างเช่นเราก็มีเลือก P และ Q มันสมมูลกับอะไรอ่ามันก็ต้องสมมูล Q และ P ถูกป่ะที่มันสลับที่กันได้เรื่องและจำที่ครูสอนได้ป่ะเรื่องสมมูลมันสลับที่กันได้ และสามารถสลับที่กันได้อ่าเราก็ตอบลงไปเก็ตไหมเนี่ย สัจจานิรันดร์ก็อย่างที่บอกก็คือทำไปเรื่อยๆดูที่ว่ามันขัดแย้งไหมถ้าพบข้อขัดแย้งก็ พบข้อขัดแย้งก็เป็นสัจจานิรันดร์แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่พบเราก็ตอบว่าไม่เป็นแค่นั้นเอง เข้าใจไหม อ่ะ อันเนี้ยคือคะแนนทั้งหมดสามสิบคะแนนนักเรียนเออคือครูเข้าใจว่าใบงานครูมันเยอะในเรื่องตรรกศาสตร์ใช่ไหมเพราะงั้นใครจะทำใบงานครูหรือไม่ทำก็ได้แต่ใครที่ทำอ่ะมันได้กับตัวเราเองงงไหมเนี่ยเดี๋ยวครูก็เฉลยให้ดูโอเคนะแต่ถ้า อันเนี้ยคือการเก็บคะแนนของครูก็คือคะแนนเป็นชิ้นๆไปเลยง่ายๆไปเลยได้ไม่ยุ่งยากโอเคนะ อ่ะครูจะส่งให้ตรงนี้ copy link ไว้ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเรียนกันก่อนเดี๋ยวเรามาเรียนกันก่อน เดี๋ยวเรามาเรียนกันก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนกันก่อน ปรับปรับปรับเดี๋ยวค่อยเช็คชื่อเดี๋ยวกลับมาเช็คชื่อ เอ่อ ตรรกศาสตร์สี่ทับหนึ่ง อ่ะสี่ทับหนึ่ง คือครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องของการอ้างเหตุผลไปแล้ว การอ้างเหตุผลคืออะไรอ่า การอ้างเหตุผลก็คือ เราดูที่ว่ามันสมเหตุสมผลไหมอ่าเราดูซิว่ามันสมเหตุสมผลไหมในวิธีที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าการอ้างเหตุผลเนี่ยให้เอาเหตุแต่ละตัวเนี่ยมาเชื่อมด้วยและให้หมด เหตุกับผลเนี่ยเชื่อมด้วยท่าแล้วโอเคป่ะเหตุกับผลเนี่ยเชื่อมด้วยท่าแล้วให้หมดอ่าอันนี้คือการอ้างเหตุผล ครูว่าสอนไปแล้วครูบอกว่ามันมีสองวิธีวิธีแรกเนี่ยเป็นแสดงวิธีทำเออให้นักเรียนทำวิธีแรกแต่เมื่อไรก็ตามนักเรียนเจอเจออะไรที่มันแบบว่าเยอะๆอย่างเงี้ยเนี่ยกรณีที่มันเยอะๆอย่างเงี้ย ให้นักเรียนใช้สูตรลัดอ่าสูตรลัดก็คือให้แต่ละตัวเนี่ยเป็นจริงไปเลยอ่า ให้ผลแต่ละอันเนี่ยเป็นจริงให้หมดโอเคนะ เออ แล้วดูซิว่าเราก็หาค่าความจริงออกมาว่าผลเนี่ยมันเป็นจริงหรือเท็จอ่าอันนี้ก็สูตรลัด อันนี้ก็ไปดงดูเอาเองต่อมา ต่อมา ลองดูอันนี้ดูตัวอย่างอันนี้ ดูตัวอย่างอันนี้ เขาบอกว่ากำหนดให้ P และ Q เนี่ยเป็นประพจน์จงพิจารณาว่าการอ้างเหตุผลต่อไปนี้สมเหตุสมผลหรือไม่ อย่างที่ครูบอกว่าเรื่องนี้จะใช้เรื่องของสัจจนิรันดร์เข้ามาช่วยอ่าสัจจนิรันดร์เข้ามาช่วยช่วยยังไงลองดูก่อน หลักการก็คือนักเรียนต้องดูก่อนว่ามันมีกี่เหตุอ๋อมันมีสองเหตุครับครูอ่าให้เอาสองเหตุเนี้ยมาเชื่อมด้วยและนักเรียน เอาเหตุแรก P และ Q เนี่ยใส่ไปก่อน แล้วเชื่อมด้วยใครเชื่อมด้วยและ P เข้าไป มีสองเหตุก็เชื่อมแค่สองเหตุเชื่อมด้วยและเข้าไปต่อมาเหตุเนี่ย เหตุเนี่ยมาสู่ผลเนี่ยเหตุเนี่ยมาสู่ผลเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องเชื่อมด้วยถ้าแล้ว อ่าถ้าแล้วถ้าแล้วใครถ้าแล้ว Q เหตุไปสู่ผลเชื่อมด้วยถ้าแล้วโอเคไหม พอมาเป็นอย่างนี้เราใช้เรื่องสัจจนิรันดร์ในการช่วยอ่า โดยการที่เรายัดข้อหาให้มันบอกว่าเฮ้ยมึงเป็นเท็จนะ อ่าพอบอกว่ามันเป็นเท็จเนี่ยเราต้องรู้อัตโนมัติเลยถ้าแล้วเป็นเท็จเนี่ย ทำบ่อยมากทำจนขึ้นสมองแล้วเนี่ย เออถ้าแล้วเป็นเท็จเนี่ยหมายความว่าไงหมายความว่าตัวแรกเป็นจริงอ่าตัวตัวหลังเป็นใคร ตัวหลังเป็นเท็จอ่าอย่าลืมแปลว่าตอนนี้เรารู้ Q แล้ว Q เนี่ยเรารู้แล้วโอ้เป็นเท็จอ๋อรู้แล้วอ่า ต่อมาในเครื่องหมายและในเครื่องหมายและและเป็นจริงเนี่ยมีแค่กรณีเดียวเลย กรณีจริงทั้งคู่เลย จริงทั้งคู่เลยและเนี่ยนะเป็นจริงทั้งคู่เลยอืม อ่าตอนนี้เรารู้ P อีกคนหนึ่งแล้วรู้ P อีกคนนึง เราเอา P แทนเข้าไป P แทนเข้าไป P เป็นจริง Q ก็ต้องเป็นอะไรเอ่ยถ้าแล้วเป็นจริง อ่า Q มันบังคับให้ Q เป็นใคร Q เป็นจริงทำไม Q ต้องเป็นจริงเพราะว่าถ้าแล้วเนี่ยจำได้ไหมเขาบอกว่าตัวที่หนึ่งเป็นจริงแล้วตัวที่สองเป็นเท็จเนี่ย แล้วตัวที่สองเป็นเท็จมันจะได้เท็จงงไหมเนี่ยในกรณีเนี้ยตัวหนึ่งเป็นจริง อ่า ในกรณีนี้นะครูเขียนตรงนี้นะในกรณีเนี้ยเรารู้ว่ามันเป็นจริงเรารู้ตัวแรกว่าเป็นจริงอ่า คราวเนี้ยตัวเนี้ยมันห้ามเป็นเท็จทำไมล่ะครูก็ถ้ามันเป็นเท็จอ่ะมันจะเป็นตัวนี้แต่เราต้องการตัวนี้ ก็เลยต้องบังคับให้มันเป็นใครเป็นจริงนี่ไงบังคับให้ตัวหลังเนี่ยเป็นจริงเก็ตไหมเนี่ย ต่อมาเราก็แหกตาดูแหกตาดูหมายความว่าอะไรเหมือนกันบ้างอ่ะ P กับ P เนี่ยเหมือนกันเป็นจริงทั้งคู่แต่คราวเนี้ยมันมีปัญหาตรงที่ว่า Q เนี่ย Q ไอ้สีเขียวอ่ะ Q สีชมพูเนี่ยเห็นไหม มันต่างกันถ้ามันต่างกันนักเรียนก็วงขึ้นมา วงเข้าไป แล้วนักเรียนก็เขียนว่าขัดอะไรขัดแย้ง หมายความว่าเรายัดข้อหาเอ้ยมึงเป็นเท็จนะมันมันแย้งมาได้ว่าผมไม่ได้เป็นเท็จ คำว่าผมไม่ได้เป็นเท็จแปลว่าเป็นอะไรเป็นจริงแปลว่าอะไรแปลว่านักเรียนก็แสดงว่าแสดงว่าดูนะ นักเรียนก็ลอกมา P และ Q เนี่ย และ P เนี่ยแล้ว Q เนี่ย เป็นสัจจนิรันดร์ เป็นสัจจนิรันดร์ พอนักเรียนตอบว่าเป็นสัจจนิรันดร์แล้วเนี่ย นักเรียนมันต้องถามมันต้องการว่าเป็นสัจจนิรันดร์ไหมคำตอบคือมันไม่ได้ถามว่าเป็นสัจจนิรันดร์แต่มันถามว่า สมเหตุสมผลไหมอืมการอ้างเหตุผลอย่างเงี้ยสมเหตุสมผลไหมนักเรียนก็ตอบว่าถ้ามันเป็นสัจจนิรันดร์เนี่ยนักเรียนตอบไปเลยว่า ดังนั้นการอ้าง เหตุผล เหตุผล นี้สมเหตุสมผล สมเหตุ สมผล โอเคป่ะแค่นี้เลยถ้าเป็นสัจจนิรันดร์ก็อ่ะบอกว่าการอ้างเหตุผลเนี้ยสมเหตุสมผล คราวเนี้ยโจทย์ทำนองเนี้ย ข้างนอกเนี่ยไม่ค่อยออกเพราะมันง่ายเออมันหาแล้วตรงตัวถูกป่ะเออ คราวเนี้ยโจทย์เนี่ยมันชอบออกแนวไหนชอบออกแนวนี้ครับเนี่ยดูนะ มันบอกว่า เหตุของเราเนี่ยฝนตกนักเรียนดูไฮไลท์ดีๆนะฝนตกที่บ้านสุชาดาแล้วหลังคาบ้านสุชาดาเนี่ยเปียก หลังคาบ้านสุชาดาไม่เปียก ผลก็เลยบอกว่า ฝนไม่ตกที่บ้านสุชาดา มันสมเหตุสมผลไหมเนี่ย เออ ถ้ามันเป็นตัวหนังสือเนี่ยมันยุ่งยาก เราต้องทำให้มันเป็นตัวแปรก่อน ทำตัวแปรยังไงก็สมมุติขึ้นมา บอกว่าเฮ้ยให้ P สักตัวหนึ่งเนี่ยประพจน์ P สักตัวเนี่ยแทนใคร แทนข้อความอย่างเช่นแทนข้อความฝน ตก ที่บ้าน สุชาดาสุชาดาเขียนไปฝนตกทุกที่บ้านสุชาดา อ่ะ Q แทนอะไรดิ แทนหลังคา หลังคาบ้านของ สุชาดา สุชาดา เปียกแล้วกัน อ่ะสุชาดาเปียก ดูนะพอเราแทนสองตัวนี้เข้าไปเนี่ยดูนะดูดีนะ เขียนแทนข้อความข้างต้นในรูปแบบสัญลักษณ์รูปแบบสัญลักษณ์เป็นยังไงอ่ะเราเขียนเหตุก่อน เขียนแบบด้านบนรูปแบบสัญลักษณ์เป็นอย่างนี้นักเรียน อย่างนี้เลยนี่คือรูปแบบสัญลักษณ์เขียนอย่างนี้ ต่อมาเราอ่านก่อน เรามาอ่านตรงนี้เขาบอกว่าถ้า ไอ้ตรงนี้มันเป็น P นะอ่าแล้ว Q ตัวนี้นะอ่าโอเคป่ะเราก็เลยเลยบอกว่า ถ้าแล้วนั่นเอง เหตุของเราเหตุที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นถ้าแล้วโอเคป่ะต่อมานักเรียนดูต่อบ้านหลังคาสุชาดาเนี่ยไม่เปียก Q ของเราเนี่ยแทนว่าเปียก แต่เนี้ยไม่เปียกเราเติม not เข้าไป หรือนิเสธ Q นั่นเอง เออ Q เนี่ยคือเปียก แต่เหตุที่สองมันบอกว่าไม่เปียกแปลว่าเติมนิเสธเข้าไปแค่นั้นเองก็คือไม่เปียกไงเก็ตไหมต่อมาดูผลดูสีฟ้าผลล่ะ ฝนไม่ตกที่บ้านสุชาดาแต่เราสมมุติว่า P เนี่ยแทนว่าฝนตกที่บ้านสุชาดาแปลว่าผลของเราเนี่ยจะได้เป็นนี้เลย นิเสธ P อ่านิเสธ P แค่นั้นเอง ต่อมาหลักการทำเหมือนเดิมอ่ารูปแบบประพจน์ในการอ้างเหตุผลนี้ให้เอาเหตุมาเชื่อมกันอ๋อเราก็ดูเหมือนเดิม เหตุมันมีสองเหตุเชื่อมกันนักเรียน P แล้ว Q อย่างนี้เชื่อมกัน แล้วเอาเชื่อมด้วยแหละ นิเสธ Q ต่อมาเหตุกับผลเนี่ยต้องเชื่อมด้วยท่าอะไรท่าแล้วนิเสธ P อย่างนี้ เก็ตไหมเก็ตไหม ต่อมานักเรียน ต่อมา นักเรียนก็ทำเหมือนเดิม P แล้ว Q และวงเล็บนิเสธ Q แล้วนิเสธ P ใช้เรื่องสัจจนิรันดร์เข้ามาช่วยเหมือนเดิม ให้อันนี้เป็นใครเป็นเท็จอ่าแล้วก็ทำแบบเดิมเลย ตัวแรกเป็นจริง ตัวหลังเป็นเท็จอะไรก็ว่าไปอ่ะลองทำดู ซึ่งอันเนี้ยมีเฉลยอยู่ รู้สึกจะหน้าอะไรไม่รู้ ลองลองไปดูในหนังสือได้ มีเฉลยอยู่ นักเรียนสามารถเข้าไปดูได้เป็นตัวอย่าง โอเคไหมมีเฉลยอยู่ในหนังสือ